ทุเรียนโอฉีก็ลักษณะเนื้อก็จะออกสีส้มนะครับ ออกส้มแบบพาสเทลพาสเทลหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนทุเรียน มูซังคิงนะครับ ก็จะเนื้อจะออกสีเหลืองทองนะครับ
สวยไหม
นี่ครับ นะ ก็เรากินนิยมกินแบบครีมมี่นะครับ เป็นครีมทั้งสองทั้งสองสายพันธุ์เนี่ย นะนิยมแบบ กินแบบครีมมี่นะครับ เป็นครีมนะครับนะ มันจะนุ่มนะครับละเอียด ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับทุเรียนโอฉีนะครับ อันนี้ลูก ตัดสุกนะครับ ตัดสุก เดี๋ยวชิมให้ดู บิสมิลลาห์ อือหือนะครับ อือหือ
เป็นไงครับ
อือหือ อืมลูกที่ผมเจอ
โอ้โหดูเม็ด
เม็ด แต่ว่าจริงๆเม็ดไม่ได้รีบนะ
อือหือ
แต่ว่าบางลูกอ่ะบางลูก
เป็นบางลูกอันนี้สุดยอดมากลูกนี้สีสวยมากครับละมุน
อืม อือหือ ทุเรียน มูซังคิงนะครับ ก็มันก็มีหลายราคานะครับ เหมือนที่บอกนะครับ มันก็จะมีต้นแก่นะครับ ต้นสาวนะครับนะ ก็ตอนนี้ก็มันมีหลายราคานะครับ ก็ เอ่ออยู่ที่ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ ราคาส่งเกรด A นะครับ ถ้าเกิดเป็นเกรด C เกรด B ก็ ลดหลั่นตามลงมานะครับนะ ในส่วนของ โอ ชี นะครับ ก็เกรด B อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เกรด A อยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ที่เขาขายกันอยู่ นะครับ ก็ในประเทศก็เป็นที่นิยมของ นะชาวต่างชาตินะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ
ความแตกต่างระหว่างทุเรียนโอฉีนะครับกับทุเรียนทั่วไปนี้แตกต่างกันยังไงครับ
เอ่อโอฉีนะครับ ก็จะเป็นทุเรียนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เอ่อของประเทศมาเลเซียนะครับ ก็เป็นทุเรียนเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ที่ ชาวมาเลเซียนะครับ นิยมรับประทานกันนะครับ ก็ลักษณะของทุเรียนโอฉีนะครับ ก็เนี่ยครับนะก็ที่ตูดจะเป็นหนามดำหรือหรือที่เขาเรียกว่าหนามดำนะครับเนี่ยที่ก้นมันเนี่ยครับ นะจะเป็นหนามดำนะครับ ส่วนมูซังคิงเนี่ยนะตูดจะเป็นดาวนะครับนะตูดจะเป็นดาวลักษณะ นะสองสายพันธุ์นี้ก็มาจาก ประเทศมาเลเซียเหมือนกันนะครับนะมีเชื้อสายมาจากมาเลเซีย ซึ่งเอามาปลูกใน เบตงบ้านเรานะครับ
คุณมีความเชื่อมั่นยังไงกับทุเรียนไทยแล้วก็ที่แตกต่างกับทุเรียนต่างประเทศครับ
ครับก็ ผมคิดว่าทุเรียนไทยเราเนี่ยนะครับเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพนะครับนะ ในเรื่องของ เนื้อนะครับในเรื่องของการปลูกนะพิถีพิถันการปลูก นะครับก็ยังไงก็คิดว่าทุเรียนไทยสามารถ สู้กับทุเรียน ประเทศอื่นได้นะครับแล้วก็ทุเรียนไทยเราเป็นทุเรียนที่คิดว่า น่าจะระดับต้นๆของโลกนะครับที่ ส่งออกแล้วก็ มีการผลิตนะครับเยอะที่สุดนะครับ
มีความกังวลไหมว่าทุเรียนที่ส่งไปจีนเนี่ย แล้วมีประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มาส่ง ตีตลาดในบ้านเราอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าชาวสวนนะครับนะ ทุเรียนเนี่ยชาวสวนทุเรียนช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็รักษาคุณภาพนะครับของทุเรียนประเทศไทยเราไว้เนี่ยทุเรียนไทยเราไว้เนี่ยผมว่า ก็คือยังไงก็ทุเรียนไทยก็ยังเป็นทุเรียน number one นะครับที่ส่งออกแล้วก็เป็นที่ต้องการของประเทศจีน นะครับผมคิดอย่างนี้นะครับที่สำคัญคุณภาพ
กระแสตอบรับในทุเรียนโอฉีในเมืองไทยเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับต่างประเทศ
ครับก็เบตงนะครับเป็นพื้นที่ที่ติดกับพรมแดนนะครับนะมีชาวมาเลเซียสิงคโปร์นะครับมาเที่ยวนะครับยิ่งสถานที่เบตงเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ได้มาชิมทุเรียนนะครับนะชาวมาเลเซียเองนะครับซึ่งมีทุเรียนโอฉีอยู่แล้วนะครับก็ยังบอกว่าทุเรียนโอฉีเบตงเนี่ยนะครับโอเคนะครับอร่อยนะครับนะอาจจะอร่อยมากกว่าประเทศเขาอีกนะครับ